ขายทาวน์โฮม 2 ชั้น หลังมุม 28.9 ตารางวา หมู่บ้านพฤกษาวิลล์ 80 ซอยเทียนทะเล 7 บ้านสวยน่าอยู่ ย่านบางขุนเทียนพระราม 2 สภาพแวดล้อมรอบโครงการ เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีทั้งห้างสรรพสินค้าอาทิเซ็นทรัลพระราม 2 บิ๊กซีพระราม 2 บิ๊กซีท่าข้าม Lotus พระราม 2 ทั้งยังใกล้กับโรงพยาบาล และโรงเรียนชั้นนำอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา โครงการพฤกษาวิลล์ 80 ท่าข้าม พระราม 2 ทาวน์โฮมใหม่จากพฤกษา กับแบบบ้านซีรีส์ The Oriental Style หรือเรียกง่ายว่าแบบบ้านไทยประยุกต์ ที่นำมาใช้กับโครงการนี้เป็นโครงการแรก นอกจากเป็นแบบบ้านที่ใหม่เอี่ยมแล้ว วัสดุที่ใช้นั้นเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยทีเดียว ทาวน์โฮม 2 ชั้น หลังมุม เนื้อที่ 28.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 118 ตารางเมตร จำนวนห้อง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ หน้าบ้านกว้าง 5.7 เมตร สามารถจอดรถยนต์ได้ 2 คัน ตกแต่งต่อเติม ห้องครัวและโรงจอดรถ ติดตั้งผ้าม่านและมุ้งลวดทั้งหลัง พร้อมเครื่องปรับอากาศ 2 เครื่อง หน้าบ้านหันทางทิศเหนือ แถมปั๊มน้ำและแท้งน้ำ พื้นที่ครัว Kitchen and Pantry Area จัดแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนให้สามารถใช้งานได้จริง ห้องน้ำอยู่ด้านในครัว เพื่อแยกสัดส่วนจากห้องรับแขก ห้องน้ำขนาดกำลังดี ปูพื้นกระเบื้องเซรามิกแผ่นใหญ่ บันไดบ้านเชิงเดี่ยว คอนกรีตเสริมเหล็กแข็งแรง หน้าบันไดไม้จริง ราวจับติดผนังหน้าไม้จริงเหมือนกัน ชั้น 2 ปูพื้นไม้ลามิเนต กั้นราวกันตก วัสดุเหล็กสีขาวมือจับหน้าไม้จริง แบ่งเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำ ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ห้องนอนหลักมีขนาดใหญ่ หันหน้าไปทางหน้าบ้าน ให้อารมณ์แบบบ้านเดี่ยว วางเตียงนอนขนาด 6 ฟุตได้สบาย ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 จะมีขนาดเล็กกว่า แต่ก็สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ สำหรับบ้านมุมจะได้หน้าต่างห้องถึง 2 บาน ห้องน้ำชั้นบนสามารถแยกฟังก์ชันการใช้งานได้ ห้องน้ำแยกส่วนแห้ง ส่วนอาบน้ำอย่างชัดเจน มีประตูกระจกเลื่อนกั้นแบ่งเป็นสัดส่วน สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการได้แก่ สวนสาธารณะ กล้อง CCTV Auto Access Card ระบบประตูล็อก 2 ชั้น และรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจ อยากขอชมสถานที่ หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Good Pro Estate ยินดีให้บริการค่ะ